ที่เพิ่นขาดแคลนทุนเนาะโอ้กระโปรงมีแต่งามๆนี่บ่
เดินทางไปกรุงเทพแล้ว
ใช่เพิ่นว่ากลับมาแต่กรุงเทพจังนั่งคุยกันว่าซั่น
ค่ะ
จังบ่ไปเฮ็ดคลิปให้เพิ่นว่าซั่นก็สิจังเอาอีจอยไปเฮ็ดคลิปนำ
นี่บ่ชุดสามอย่างนี่บ่
สามอย่าง
ฮะ
อันเพิ่นว่าเพิ่นกลับมาเฮาจังค่อยไปนั่งคุยกันเอา
นั่น
เดี๋ยวนี้ทายดูตรงน้องก่อน
ไปถ่ายรูป
คือบ่ถือชุดแน่ซื้อถืออันนี้นำแน่
เดี๋ยวให้
อ่ะถืออุปกรณ์ตัวนำนั่งลงถืออุปกรณ์นำเอาถืออุปกรณ์นำ
ผู้ใดบาทผู้ใดล่ะ
นี่นี่พูดโอ้โอ้โอ้สิถ่ายให้
โอ้ถ่ายให้เพิ่น
เจ๊ตูน้ำก็ได้พี่ทายเป็นบ่
แม่
บ่ข่อยค่าถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อโอเคโอเค
เอาแม่เพิ่นถ้าเอาแม่เพิ่นมาถ่ายน้ำเจ้า
ได้
กับน้อง
เออแม่นแม่นแม่นให้เพิ่นกับผู้นี้เป็นผู้ถ่ายนำกัน แม่กับลูก อันผู้นี้เป็นผู้ถ่ายให้นักข่าวเป็นผู้ถือกล้องถ่ายจนตัว <laughs> นักข่าวถ่ายรูปอยู่เสียนักข่าวไปถ่าย <laughs> นักข่าวเป็นผู้ถ่าย
ถือแม่คุณแม่
นี่เพิ่นสิมอบให้เนาะให้ทุนเด็กหน่อยเนาะซื้อกระเป๋ากับถุงเท้ากับรองเท้าเนาะ
บินโชว์ด้วย
งานอ่ะ
ตากล้องวะ
เอาตากล้องเออมาตากล้องมามามา
ตากล้องมา
กล้องน้ำเพิ่น
นี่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 สิเขาอันเขาของไอ้ข้าวหอมน้ำอีกยูทูบนึงเด้อนี่นี่ข้าวหอมสาวน้อยมากเลาะนี่เพิ่นเป็นผู้ส่งเสริมทุนการศึกษาเด็กน้อยเนาะน้องเตย Channel <laughs> นี่กำลังสิสร้างช่องอีกช่องหนึ่ง
จ้า
เพื่อได้ทุนการศึกษาหน่อยเนาะก็ยังดีอ๋อขอบคุณ
สนับสนุน
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเด้อ
ให้น้องสมหวังนะคะ
นะคะขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
จ้า
ขอให้มีความสุขนะคะ
น้องเตยถ่ายบอสกล้องเจ้า
ใช่ไหม
ทายเอาไหมล่ะทายเจ้าก็เอาลงคลิปเจ้าไปน้ำก็ได้
ถ่ายให้
เสเพิ่นสร้างช่องน้ำไว้บาทนี่
น้อยก็ว่ากันไป
จ้า
เว้าไปเอาล่ะถ่ายคือเก่าล่ะโต
นี่ค่ะ พี่นะว่าโอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรูปก่อนจังเว้าก็ได้ดอก
หนึ่งสอง
อ้าวค่ะ พี่น้องคะ
อ๋อ
วันนี้น้องเตย น้องเตยได้หยังมื้อนี้น้องเตยได้หยัง น้องเตยได้อะไรจาก
แล้วรองเท้ากลับอะไรคะ
ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรลูก
คุณโอพี่โอน้อยค่ะ
พี่โอน้อย เพิ่นเป็นอิหยังคะ
ดีใจว่าเพิ่นเป็นหยังค่ะเพิ่
มันเป็นหยัง
เพิ่นเป็นอิหยังหน้าที่เพิ่นคือหยัง
นเป็นหยัง เพิ่นเป็นอีหยัง หน้าที่เพิ่นต้องถามเลขาเพิ่นเลยที่อันนี้คือเลขาคุณโอแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้คุณโอเนี่ยให้มาอีหยังค่ะมื้อนี้
อ๋อ วันนี้น้องโอเพิ่นโอน้อยนะคะ กัญจพรวงเวไนยเพิ่นก็เป็นกำลังใจนะคะให้น้องซื้อรองเท้านะคะ
ค่ะ จ้า
วงเวไนเนาะ
กระเป๋านักเรียน อุปกรณ์การเรียนน้องเพื่อส่งเสริม
อืม
ความรู้เพิ่นนะคะเป็นอีกกำลังใจหนึ่งให้น้องประสบผลสำเร็จในการเล่าเรียนค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณมากมายค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะเจริญเจริญร่ำร่ำรวยรวยต่อไปนะคะสมหวังทุก
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้คือคุณแม่
ค่ะ
ประการจ้า
พอดีวันนี้โอน้อยเดินทางเข้าประชุมพรรคนะคะก็เลยเป็นตัวแทนให้
โอ้เลขาเพิ่นมาเด้อพี่น้องคุณโอน้อยเพิ่น
เอาเพิ่นอยู่พรรคใดค่ะ
อ๋อพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เอ่อคุณโอน้อยเพิ่นบ่อยู่เนาะเลขาเพิ่นมาเนาะนะคะขอบคุณทุก
อ๋อพลังประชารัฐ
ค่ะหัวใจเดิม
การ
หัวใจเดิม
พลังประชารัฐหัวใจเดิมเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะวงเวไนดังอยู่แล้วแหละ
เดิมโอ้ขนคิงลุกเลยคนดีโลกต้องรู้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณพรรค
อันนั้น
อ๋
ประชารัฐ
ก็สองค่ะ
ขอบคุณคุณ
อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอหน่อยนำเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเลขาเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ